คิดอยากจะมีบ้านสักหนึ่งหลัง คุณสามารถเลือกได้ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของคุณครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับอยู่กับเราบริษัท เอ็ม บี เค Property Asset ทีมงานขายบ้านระยอง-ชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะฮะพิกัดแม่น้ำคูซอยห้านะฮะใกล้นะครับถนนสามหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับใกล้นะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอ่างหนองปลาไหลนะครับเดินทางเข้าปลวกแดงประมาณห้านาทีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปชมนะฮะภายในตัวบ้านนะฮะ ว่าจะใหญ่จะสวยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวตามผมไปเลยครับผมไป ครับผมตอนนี้นะฮะผมอยู่นะฮะโรงจอดรถนะกว้างมากเลยนะฮะมี ฝ้าให้เลยนะฮะตรงนี้เป็นโทนขาวนะครับกระเบื้องนะปูให้เลยเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับเนาะส่วนหน้าบ้านเรานะครับผมก็เทพื้น ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับตามผมมาครับ ว้าวสุดยอดนะฮะ ใหญ่มากนะเย็นสบายเลยนะครับเนาะสำหรับ ห้องโถงเรานะฮะมีฝ้าลมให้เลยนะครับดาวไร้หกดวงนะครับ พิเศษนะฮะตรงนี้มีบานกระทุ้งให้นะครับ สองจุดกันเลยนะฮะเปิดรับลมได้เลยนะครับตรงนี้เนาะจะมีที่หนึ่งตรงนู้นนะผม สองจุดนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเรานะฮะจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปชมห้องนอนห้องแรกกันเลยนะตามผมมาครับ กว้างนะครับผม ส่วนห้องนอนห้องแรกนะฮะจะมีกระจกรับแสงให้นะฮะมีสองจุดนะครับแล้วก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนให้เลยนะครับพร้อมดาวล้อมเดือนนะฮะหนึ่งดวงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สองกันเลยนะครับตามมาครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สองนะฮะนี่ตามมาครับ นี่ฮะโอ้โหห้องนี้นะฮะมีห้องน้ำในตัวนะครับ Master Bedroom นะฮะมีดาวไลท์ ดาวล้อมเดือนให้หนึ่งดวงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ห้องน้ำในห้องนอนกันนะครับตามมาครับ สุดยอดนะฮะนี่ฮะสุขภัณฑ์ของเรานะครับก็เป็นกาลัดนะฮะนี่ฮะมีอ่างล้างหน้าให้นะครับมีกระจกนะครับแล้วก็ฝักบัวนะฮะแต่ไม่สองตัวเลยนะครับนี่ฮะสำหรับห้องน้ำเรานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูห้องครัวกันไปตามผมไปครับ ครับผมส่วนห้องครัวเรานะฮะจะอยู่ด้านนี้นะฮะตามมาเลยครับ เราจะมีซิงค์ล้างจานให้เลยนะครับนี่ฮะแล้วก็มีที่เก็บนะฮะอุปกรณ์ครัวนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีนะที่ระบายอากาศให้ตรงนี้เลย พิเศษนะฮะก็คือเราทำห้องน้ำนะฮะในห้องครัวนะฮะสำหรับเอาไว้รับแขกนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะครับ สุขภัณฑ์นะครับเหมือนกันนะฮะของกาลัดนะฮะมีฝักบัวให้นะนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่างล้างหน้ากระจกนะครับสุดยอดเลยไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะฮะมีพื้นที่นะสำหรับ นั่งรับประทานอาหารได้ด้วยนะครับเนาะโอเคตามมาครับนี่ พื้นที่นะฮะตรงนี้นะฮะสามารถนะครับวางโต๊ะ นะเอาไว้รับประทานอาหารได้ รับลมเย็นๆนะฮะตรงนี้เนาะโอเคเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมได้ชมบ้านเดี่ยวหลังสวยๆนะทำเลดีๆนะครับแม่น้ำคูซอยห้านะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่อยากชมบ้านจริงสามารถนะติดต่อผมเองได้เลยหรือทีมงานนะครับขายบ้านระยอง-ชลบุรีนั่นเองนะครับสำหรับนะคลิปหน้านะครับผมจะไปทำโครงการไหนนั้นนะฝากกดไลค์นะสับตะไคร้กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมเองนะฮะทีมงานขายบ้านระยอง-ชลบุรีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม